ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ปราจีนบุรีหมูเด้งแรงไม่แผ่ว เป็นข่าวโด่งดังมาแล้วกับไอเดียเก๋ไก๋สวมจากท่อปูนซีเมนต์ โดยนำของเหลือใช้ที่ชาวบ้านนำมาถวายมาประดิษฐ์ของใช้ภายในวัดล่าสุดนำโอ่งใหญ่ที่ไว้ใส่น้ำฝนมาประดับเป็นรั้วประตูทางเข้าวัด พร้อมวาดรูปสัตว์นานาชนิดไม่เว้นแต่หมูเด้งที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ ที่วัดบ่องทองรังสรรค์หมู่ที่ 6 บ้านนาใต้ ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นำเอาโอ่งใหญ่ที่ชาวบ้านไว้ใส่น้ำฝนดื่มยามหน้าแล้ง แต่ตอนนี้โอ่งไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว เพราะว่าตอนนี้แต่ละหมู่บ้านมีน้ำประปาใช้ บ้านบางหลังก็ไม่ใช้โอ่งใส่น้ำแล้วเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ชาวบ้านก็เลยนำเอามาถวายวัดเพื่อวัดจะได้นำไปใช้ประโยชน์ภายในวัดกว่า 20 ใบ ทางวัดก็เลยนำเอามาทำความสะอาดแล้วนำมาวางเรียงกันวาดภาพเป็นรูปผลไม้ต่างๆให้เกิดความสวยงาม แล้วยังนำมาตั้งเรียงกันตรงประตูทางเข้าวัดเพื่อเป็นกำแอ พงวัดและเพื่อให้เกิดความสวยงามทางวัดก็เลยให้ช่างมาวาดรูปสัตว์ต่างๆให้เกิดความสวยงามไม่พ้นลูกฮิปโปหมูเด้งแคระที่กำลังกระแสอยู่ในตอนนี้สร้างสีสันสวยงามและยังเป็นจุดเช็คอินให้ชาวบ้านที่มาทำบุญไว้ถ่ายรูปด้วย ภาพข่าวนองตาลบุรพา หนังสือพิมพ์ประชาไทนิวออนไลน์ จังหวัดปราจีนบุรี